สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเรียกว่าเป็นแนวคิดดีๆนะคะ เสาหลัก แปด ประการแห่งความสุขค่ะ มาจากหนังสือ The Book of Joy ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างองค์ทไลลามะกับ อาร์ชบิชอปเดสมอนด์ ตูตู แหล่งข้อมูลหลักๆของเราก็คือส่วนที่ สี่ ของเล่มนี้เลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะลองมาสกัดแก่นกันดูว่า คุณสมบัติอะไรบ้างนะ ที่ท่านทั้งสองบอกว่ามันช่วยสร้างความสุขที่ยั่งยืนจากข้างในใจเราได้จริง ๆ
ครับ อืม ประเด็นที่น่าสนใจมากเลยก็คือท่านมองว่าความสุขเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแบบไปวิ่งไล่ตามหามันโดยตรง แต่มันเหมือนเป็นผลพลอยได้มากกว่าครับ จากการฝึกฝนคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้
อ๋อค่ะ เป็นผลพลอยได้
ใช่ครับ ซึ่งท่านก็แบ่งไว้เป็น สี่ อย่างที่เป็นเรื่องของจิตใจ กับอีก สี่ อย่างที่เป็นเรื่องของหัวใจครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เอ่อคุณสมบัติทางจิตใจ สี่ อย่างแรกก่อนนะคะ มีมุมมอง ความนอบน้อมถ่อมตน อารมณ์ขัน แล้วก็การยอมรับ มีประโยคนึงที่ชอบมากเลยค่ะ ที่บอกว่า วิธีที่เรามองโลก คือวิธีที่เราสัมผัสโลก แค่เราเปลี่ยนมุมมองนิดเดียวประสบการณ์เราเปลี่ยนไปเลยจริง ๆ นะคะ อย่างเรื่องที่องค์ทไลลามาทรงมองการลี้ภัยว่าเป็นโอกาส อันนี้ทึ่งมากค่ะ
ครับ การเปลี่ยนมุมมองนี้ทรงพลังมากจริง ๆ นะครับ มันทำให้เราเอ่อไม่ใช่แค่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ แต่เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองยังไง
ใช่เลยค่ะ แล้วนอกจากมุมมองก็มีความนอบน้อมถ่อมตน ที่แบบช่วยให้เราไม่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเกินไป มีอารมณ์ขันที่ทำให้เรื่องหนักๆมันเบาลงได้ แล้วก็มีการยอมรับความจริง อย่างคำสอนของสารติเทวะที่ว่าจะประโยชน์อะไรจากการไม่พอใจในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้
อืม ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายถึงให้ยอมจำนนนะคะ แต่เป็นการยอมรับความจริงเพื่อจะก้าวต่อไปได้
ครับ การฝึกสี่อย่างทางใจนี่เหมือนเราสร้างเกราะข้างในให้ตัวเองนะครับทำให้รับมือกับอะไรๆในชีวิตได้ดีขึ้นเยอะเลย
เข้าใจเลยค่ะว่าการปรับมุมมองข้างในนี่สำคัญมากๆ แต่ดูเหมือนว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งหรือเปล่าคะ แล้วที่คุณสมบัติทางหัวใจที่หนังสือพูดถึงล่ะคะ มันเข้ามาเติมเต็มหรือว่าเชื่อมโยงกับส่วนนี้ยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือคุณสมบัติทางหัวใจอีกสี่อย่างเนี่ย ก็คือการให้อภัย ความกตัญญู ความเมตตา แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มันเหมือนเป็นการเติมพลังบวกเข้ามาในชีวิตเราโดยตรงเลยครับ มีคำหนึ่งที่ผมชอบมากคือ ไม่ใช่ความสุขที่ทำให้เราสำนึกในบุญคุณ แต่ความสำนึกในบุญคุณต่างหากที่ทำให้เรามีความสุข
โอ้โห อันนี้จริงเลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ไม่มีไปมองสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ แล้วก็เรื่องความเมตตา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หลักการง่าย ๆ แต่ลึกซึ้งมากคือ การคิดถึงผู้อื่นคือที่มาของความสุข คือมันน่าทึ่งนะครับว่าสมองส่วนที่ให้รางวัลของเราเนี่ย มันทำไงตอนที่เราให้คนอื่น
จริงเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ ส่วนเรื่องการให้อภัย อันนี้ก็สำคัญมาก ท่านบอกว่าไม่ใช่ความอ่อนแอเลยนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งต่างหาก โดยมีหลักคือต้องแยกแยะตัวคนทำออกจากการกระทำของเขาให้ได้ครับ
การแยกแยะคนออกจากการกระทำ อันนี้ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าในชีวิตจริง การฝึกเรื่องนี้คงแบบไม่ง่ายเลย มีเคล็ดลับเพิ่มเติมจากในหนังสือไหมคะว่าเราจะเริ่มฝึกใจเรายังไงดี
ครับ หนังสือจะเน้นว่าการให้อภัยจริง ๆ แล้ว คือการปลดปล่อยตัวเราเองนะครับ จากความรู้สึกขุ่นเคือง ไม่จำเป็นต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่คือการไม่ปล่อยให้เรื่องนั้น มันกัดกินใจเราต่อไปเรื่อย ๆ ครับ อาจจะเริ่มจากการพยายามทำความเข้าใจว่า เออ อีกฝ่ายเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอาจมีความไม่สมบูรณ์เหมือนเรา แล้วการให้อภัยเนี่ยหลักๆ เลยคือ เราให้ของขวัญกับตัวเองครับ
อืม พอฟังแบบนี้เราก็เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะว่า คุณสมบัติทั้ง แปด อย่างนี้ มันทำงานร่วมกัน เกื้อหนุนกัน เพื่อจะสร้างความสุขจากข้างในจริง ๆ ที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ ทั้งการปรับมุมมองข้างใน แล้วก็การเชื่อมโยงกับคนอื่นด้วยหัวใจ
ใช่ครับข้อคิดหลักที่ผมว่าทรงพลังมากๆก็คือ การที่เราหันไปดูแล และก็คำนึงถึงความเป็นอยู่ของคนอื่น ด้วยความเมตตาเนี่ย มันกลับกลายเป็นทางที่ทำให้เรามีความสุขซะเองครับ อาร์ชบิชอปท่านเปรียบเทียบได้ดีมากกับทะเลเดดซีที่รับน้ำเข้ามาอย่างเดียว แต่ไม่เคยให้ใครเลย สุดท้ายก็กลายเป็นทะเลที่ไม่มีชีวิต ท่านบอกว่าเราถูกสร้างมาแบบนั้นเหมือนกัน เราได้รับและเราก็ต้องให้ การให้และการรับมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราครับ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ไปลองคิดกันต่อนะคะ ว่าบางทีความสุขที่แท้จริงอาจจะไม่ได้หาเจอจากการมองแต่ข้างในตัวเองอย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ในการมองออกไปข้างนอก การเชื่อมโยง การหยิบยื่นสิ่งดี ๆ ให้คนอื่น ด้วยคุณสมบัติที่เราคุยกันมานี้แหละค่ะ เพราะอย่างที่ท่านทั้งสองย้ำเสมอเลยว่า เมื่อเราให้ความสุขแก่ผู้อื่น เราจะสัมผัสความสุขที่แท้จริงด้วยตัวเราเองค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเจาะลึกเนื้อหาเกี่ยวกับเสาหลัก แปด ประการแห่งความสุขที่ยั่งยืนนะครับ
สวัสดีค่ะ
โดยเฉพาะจากช่วงที่เรียกว่าวันที่ สี่ และ ห้า ซึ่งเน้นคุณสมบัติเชิงบวกของจิตใจแล้วก็หัวใจที่จะสร้างสุขแบบยั่งยืนจริง ๆ
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
เป้าหมายเราก็คือเอ่ออยากจะสกัดแก่นสำคัญออกมาว่ามันคืออะไร แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ เสาหลักพวกนี้นะคะ เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ เลย คือ สี่ อย่างแรกเป็นคุณสมบัติของจิตใจ
ครับ
ก็จะมีมุมมอง ความอ่อนน้อมถ่อมตน อารมณ์ขัน แล้วก็การยอมรับ
อือหือ
ส่วนอีก สี่ อย่างเป็นคุณสมบัติของหัวใจค่ะ คือการให้อภัย ความกตัญญู ความเมตตา แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครบ แปด พอดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านดาไลลามะกับอาร์ชบิชอปเดสมอนด์ตูตูเนี่ย ท่านก็ย้ำว่าจริง ๆ ทุกข้อสำคัญหมดเลยนะคะ แต่ถ้าให้แบบว่า
เลือกตัวหลัก
ใช่ค่ะ ถ้าให้เลือกหัวใจหลักจริง ๆ อาจจะเป็นความเมตตากับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ๆ อ๋อ ครับ
แล้วท่านก็ชี้ด้วยว่าเอ่อความทุกข์ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากข้างในใจเราเอง
สร้างขึ้นมาเองว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะงั้นเราก็เลยมีอำนาจเลือกที่จะสร้างสุขได้ด้วยการพัฒนาคุณสมบัติพวกนี้ล่ะค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่เสาหลักด้านจิตใจกันก่อนเลยไหมครับ มุมมอง
ได้เลยค่ะ
ที่บอกว่าการมองจากหลายด้านช่วยลดกังวลได้ อันนี้มันยังไงนะครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือพลังของมันอยู่ที่ว่าการเปลี่ยนมุมมองเนี่ยมันมักจะง่ายกว่าการไปเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกโดยตรงนะคะ
อ๋อ จริงด้วยครับ
อย่างเช่นท่านดาไลลามะ ท่านเปลี่ยนสถานการณ์ที่ต้องพลัดถิ่นให้กลายเป็นโอกาสเผยแผ่ธรรมะ
ครับ นึกภาพออก
หรือนิทานชาวนากับม้า ที่สอนว่าเรื่องดีเรื่องร้ายมันพลิกไปมาได้ตลอด
ครับครับ
มันเหมือนใช้สิ่งที่เรียกว่ากุญแจกะโหลกศีรษะ คือไขวิธีคิดเราโดยตรงเลย
ปลดล็อกความคิด
ใช่ค่ะ เปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ การฝึกมองหลาย ๆ มุมก็จะช่วยแก้เอ่อที่เรียกว่าสายตาสั้นทางมุมมอง
เห็นแต่เรื่องตรงหน้า
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเปลี่ยนโฟกัสจากแค่เรื่องฉัน ไปเป็นเรื่องเรามากขึ้นเนี่ย มันก็ยังเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงโรคหัวใจหรือซึมเศร้าด้วยนะคะ
โอ้โห มีผลขนาดนั้นเลย
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการกำเนิดของความเมตตาได้ในที่สุดค่ะ
เข้าใจเลยครับ การปรับมุมมองนี้สำคัญจริง ๆ ต่อมาคือ ความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้ดูดูลึกซึ้งกว่าแค่การแสดงท่าทีนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือรากศัพท์คำว่า humility เนี่ย มันมาจาก humus ที่แปลว่าดิน
ดิน
ค่ะ มันคือการกลับสู่พื้นดิน ตระหนักว่าเราก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง ไม่ได้วิเศษกว่าใคร แล้วก็ต้องพึ่งพาคนอื่น
อือหือ
การยอมรับข้อจำกัดตัวเองนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต
เหมือนที่เขาว่า
ใช่ค่ะที่ว่าปัญญาเหมือนน้ำฝน มักไหลไปรวมในที่ต่ำ คนที่ถ่อมตนก็จะเปิดรับความรู้ได้ง่ายกว่า
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือ อารมณ์ขันก็มาช่วยเสริมตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ค่ะค่ะ โดยเฉพาะการหัวเราะให้ตัวเองได้บ้างเนี่ย มันช่วยเสริมความถ่อมตนทำให้เราดูไม่น่ากลัวเข้าถึงง่ายขึ้น
นั่นสิครับ พูดถึงอารมณ์ขันพอดีเลย อันนี้ก็เป็นอีกเสาหลักหนึ่งที่นอกจากจะช่วยผ่อนคลาย ลดเครียด ดีต่อสุขภาพแล้ว
ค่ะ ยังช่วยทลายกำแพงระหว่างคนได้ด้วย
ครับ
โดยเฉพาะที่เรียกว่าอารมณ์ขันแบบลดทอนตัวเองอะค่ะ การกล้าหัวเราะข้อเสียตัวเองบ้าง
อ๋อ ครับ
มันแสดงถึงความไว้วางใจในความสัมพันธ์นั้นๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ดีมากๆในการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตของตัวเราเอง
จริงครับ คนจริงจังไปก็เครียด
ค่ะ ท่านดาไลลามะเคยพูดติดตลกเลยว่า คนจริงจังเครียดๆเนี่ยเสี่ยงโรคหัวใจมากกว่า
ยิ้ม ครับผม มาถึงเสาหลักสุดท้ายของกลุ่มจิตใจคือการยอมรับ
ค่ะ
อันนี้คนมักจะเข้าใจผิดว่าเป็นการยอมแพ้
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก การยอมรับในที่นี้คือ ไม่ใช่การยอมจำนนนะคะ แต่เป็นการยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น
ไม่ว่าดีหรือร้าย
ใช่ค่ะ เพื่อใช้เป็นจุดเริ่มต้น เป็นฐานในการก้าวต่อไป หรือหาทางเปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสม
อืม
แนวคิดพุทธก็คล้ายๆกัน คือมีเป้าหมายในการทำแต่ไม่ไปยึดติดกับผลลัพธ์จนเป็นทุกข์
ให้อภัย เรื่องนี้พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ
ยากแต่สำคัญมากค่ะ เพราะการไม่ให้อภัยเนี่ย มันเหมือนเราขังตัวเองไว้กับความโกรธแค้นในอดีตนะคะ
เหมือนแบกเอาไว้
ใช่ค่ะ มีตัวอย่างที่ทรงพลังมาก ๆ อย่างคุณแม่ชาวแอฟริกาใต้ ที่ให้อภัยฆาตกรที่ฆ่าลูกสาวตัวเอง
อืม
หรือคุณแอนโทนีเรฮินตันที่ติดคุกฟรีเกือบ สามสิบ ปี แต่ท่านก็เลือกให้อภัยเพื่อปลดปล่อยใจตัวเอง
เพื่ออิสรภาพทางใจ
ถูกต้องค่ะ การให้อภัยเนี่ยไม่ใช่การลืมหรือบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันโอเค ไม่ใช่นะคะ
ครับ
แต่คือการตัดสินใจว่าเราจะไม่ให้ความเกลียดชังมันกัดกินใจเราต่อไป
พยายามแยกแยะ
ใช่ค่ะ แยกแยะตัวคนกับการกระทำของเขา การให้อภัยได้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งนะคะ ไม่ใช่อ่อนแอ
แถมยังดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่เลยค่ะ ช่วยลดเครียด เสริมภูมิคุ้มกัน มีกระบวนการคร่าวๆ ก็คือ เล่าเรื่อง ยอมรับความเจ็บปวด แล้วก็ตัดสินใจให้อภัย จากนั้นก็เลือกว่าจะฟื้นฟูความสัมพันธ์หรือปล่อยวางไป
การให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเองนี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ต่อด้วยความกตัญญูเขาว่าเป็นยาแก้ความอิจฉาที่ดีที่สุด
จริงอย่างนั้นเลยค่ะ มีคำพูดว่า ไม่ใช่ความสุขที่ทำให้เรากตัญญู แต่ความกตัญญูต่างหากที่ทำให้เรามีความสุข
อืม น่าคิดนะครับ
การฝึกมองเห็นสิ่งดีๆ ที่เรามี หรือโอกาสที่มันแฝงอยู่ในทุกสถานการณ์ แม้แต่ตอนลำบาก อย่างท่านดาไลลามามองเห็นโอกาสจากการพลัดถิ่น
ครับ
มันจะช่วยต้านสิ่งที่เรียกว่าอคติเชิงลบของสมองเรา ที่มักจะมองแต่เรื่องร้ายๆนะคะ
สมองเรามันชอบจำเรื่องลบ
ใช่ค่ะ คนที่มีความกตัญญูรู้คุณเนี่ย มักจะมีเมตตา คือความปรารถนาดีต่อคนอื่น แล้วก็มีแนวโน้มจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากกว่าด้วยนะคะ
ๆ แค่ยิ้มก็ช่วยได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยบอกว่ายิ้มสัก ยี่สิบ วินาที ก็ช่วยกระตุ้นสารแห่งความสุขในสมองได้แล้วค่ะ
เมตตา ความปรารถนาดีก็นำไปสู่ความเมตตาโดยตรงเลย ซึ่งเป็นอีกเสาหลักสำคัญที่ท่านดาไลลามะกับอาร์ชบิชอปบอกว่าเป็นหัวใจของความสุขเลย
ถูกต้องค่ะ ตรงข้ามกับการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเพราะจริง
ครับ
ๆ แล้วธรรมชาติมนุษย์เราเหมือนถูกติดตั้งมาให้เชื่อมโยงให้ดูแลกันและกันนะคะ
เป็นสัญชาตญาณ
คล้าย ๆ อย่างนั้นค่ะ การแสดงความเมตตาช่วยเหลือคนอื่น มันไม่ได้ดีแค่กับเขานะคะ มันช่วยเยียวยาใจเราเองด้วย
สังเกตผู้นำที่เห็นแก่ตัวมักจะไม่ค่อยมีความสุข
ใช่ค่ะ ต่างจากคานธีหรือเนลสันมันเดลาที่อุทิศตนเพื่อคนอื่น วิทยาศาสตร์ก็สนับสนุนเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ว่าความร่วมมือความเห็นอกเห็นใจสำคัญต่อการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ แล้วการช่วยคนอื่นเนี่ย มันทำให้เกิดความสุขของผู้ช่วยเหลือ หรือ helper high
ร่างกายหลั่งสารดีๆออกมา
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องมีเมตตาต่อตัวเองด้วยนะคะ
อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ
มาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อันนี้สะท้อนเรื่องการพึ่งพากันในสังคม
ใช่ค่ะ มีอุปมาเรื่องทะเลสาบเดดซีที่รับน้ำเข้าอย่างเดียวไม่ไหลออก สุดท้ายก็ไม่มีชีวิตอยู่ได้
การให้คือการเปิดรับ
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างพื้นที่ว่างให้เราได้รับสิ่งดีๆ กลับคืนมา แล้วก็น่าทึ่งมากที่วิทยาศาสตร์สมองพบว่า การให้ทำให้เราสุขมากกว่าการรับเสียอีก
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เพราะมันไปกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับความพึงพอใจรางวัลอะไรพวกเนี้ย
การให้ไม่ใช่แค่เงินทอง
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ รวมถึงการให้เวลาให้ความรู้ หรือการมีเป้าหมายชีวิตเพื่อช่วยคนอื่น ซึ่งพบว่าสัมพันธ์กับอัตราการตายที่ลดลงด้วยนะคะ
โห
การให้ก็มีหลายแบบค่ะ ทั้งวัตถุ การช่วยให้พ้นจากความกลัว หรือการให้ทางปัญญาจิตวิญญาณ แม้แต่ในระดับองค์กรบริษัทที่ใส่ใจพนักงาน เอื้อเฟื้อต่อพนักงานก็มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าค่ะ
ขอบคุณมากครับ สรุปได้ว่าเสาหลักทั้ง แปด ประการนี้ เหมือนเป็นเอ่อเป็นแนวทางปฏิบัติเลยนะครับ
ค่ะ เป็นคู่มือได้เลย
ที่ช่วยนำทางเราจากการหมกมุ่นเนื่องตัวเอง ไปสู่การเชื่อมโยงกับคนอื่น ด้วยหัวใจที่มีทั้งความเมตตา ความกตัญญู ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนนะคะ
ครับผม
ก่อนจะจุกกันไปนะคะ ดิฉันขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ
ครับเชิญเลยครับ
จากเสาหลักทั้ง แปด ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีเสาหลักข้อไหนที่รู้สึกว่า อืม มันท้าทายที่สุดสำหรับตัวเอง ในการจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันณตอนนี้
อือฮึ
แล้วพอจะมองเห็นก้าวเล็ก ๆ อะไรบ้าง ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลย เพื่อจะค่อยๆ ขยับเข้าใกล้การฝึกฝนเสาหลักข้อนั้นให้มากขึ้นได้บ้างคะ